เลยค่ะ น้องแพรไปลูกปะ จะพาไปปล่อยแมวค่ะ ปล่อยช้าทุกวันเลย แมวรอกันหน้าสลอนละค่ะ นั่งพิงกันอยู่ขนาด แมวรอหน้าสลอนเลยเหรอลูก แมวรอหน้าสลอนเลยค่ะ ไปลูกปะ ไปครับ ไปดูเจ้าสาม ดูเจ้าหนึ่งค่ะ ไปลูกไปเร็ว หนึ่ง นั่งกันหน้าสลอนเลยค่ะ วันนี้ปล่อยช้า ไปครับหนึ่งครับ ไปออกลูก อื้อหือ ไปลูกออก ปล่อยช้าไม่อยากออกแล้วเหรอลูก ไปลูกปากกินข้าว ครับ ไปลูกปะ ไปลูกปะ ลงทุ่งเลย ออกจากบ้านมาก็ไม่อยากลงทุ่งค่ะ พี่แพรเขาก็นั่งอยู่บ้านโน้นค่ะ หน้าบ้าน น้องแพร น้องแพรเขานั่งอยู่ฝั่งโน้นค่ะ ตัวดำๆมืดๆ อันนี้เจ้า เจ้าบ้านนี้ ไปไหมครับลูกปะ ไปกินทาโร่กันดีกว่า ปะ เดี๋ยวเอาทาโร่ให้แมวกินค่ะ กินทาโร่ปะลูก ปะ เดี๋ยวจะให้แมวกินทาโร่ค่ะ มาลูกมา มากินทาโร่เร็ว มาเร็วเร็วกินทาโร่เร็ว มากินทาโร่เร็ว มากินทาโร่มา มากินทาโร่มาลูกมา อ่ะ เดี๋ยวแม่ทาโร่ให้กิน นั่งตรงนี้ มากินทาโร่มาลูกมา อ่ะหนึ่งครับ หนึ่ง หนึ่งมากินทาโร่ลูกมา มากินทาโร่ก่อนค่ะ หนึ่งครับ มากินทาโร่ลูกแล้ว มา มากินทาโร่กันลูกมา หนึ่งไม่มาค่ะ ไม่ชอบกิน หนึ่งไม่ยอมมากินทาโร่
เป็นรองผู้บัญชาการภาคสอง ได้รับการแต่งตั้งครั้งนี้นะครับ ได้ถูก พลเอกสุรเชษฐ์หักพาน แล้วก็ศาลจังหวัดชลบุรีออกหมายจับ ในข้อหาเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์
มากินข้าวกินทาโร่กันลูก พี่แพร พี่แพรก็นั่งอยู่นะคะ หนึ่งครับ มากินทาโร่ลูกมา เร็ว หนึ่งมากินทาโร่เร็วๆลูก ต้องสองร้อย สอง เจ้าสามก็นั่งกินทาโร่ ตอนเช้า น้องแพร เจ้าสามกับแม่เขามานั่งกินทาโร่ค่ะ ตอนเช้าเพิ่งจะปล่อย เจ้าหนึ่งไม่มาค่ะ ไม่หิว ผมไม่หิวครับ น้องแพร นั่งทับเลยนะสาม นั่งกันอยู่ค่ะเนี่ย เจ้าหนึ่งก็อยู่บ้านฝั่งนู้นยังไม่เดินมาค่ะ สิบสี่ สิบหก ส้ม เจ้าสามกินอร่อยอยู่คนเดียว แมวเขาก็นั่งรับลมกันค่ะ สามทำไมกินเหลือเยอะเงี้ยลูก กินกันเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่งพักผ่อนกันแล้ว เดี๋ยวจะมารวมกันอยู่บ้านนี้แล้วค่ะ สาม สามไม่กินให้หมดลูก ทาโร่เต็มเลยเนี่ย สาม สาม สามไม่มากินให้หมดครับ น้องแพรก็มากินต่อ กินไปลูกแพร มาลูก โอเคนะคะ เดี๋ยว ขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ